ตกงานไปอ่านตามกับผมดีกว่าอ่าได้น้องต้าน้องอี ชวนผีไปตามบ้านผีก็พร้อมจะไปกับน้องโอ้ดีมากจับมือหน่อยพี่ฮะ แต่ผมให้พี่สองคน กลับไปบ้านลาลูกลาเมียพี่ เก็บข้าวของเรียบร้อยสองชั่วโมงมาเจอที่ศาลาลูกนั้นอ่าได้น้องตกลงครับพี่ อ่าไปหน่อยไป ไปน้อยไปบ้านกูกินข้าวกินปลาสักเบอร์ บ้านมึงไม่ใจกายอยากไปนี่ดิ ซอยมึงปอบไปบ้านมึงมึงต้องคนเมียรบกันแล้วนะ แต่จัดกันสู้ต้องคนเมียอย่างแหม่มกว่าโมจูด จริงพี่น้องเออจริงรบอีตายบ้านไอ้ติงรบกันแต่กับเมียนะ เจอไรติงเมียมึงฮะเจอไรว่าเมียมึงเจอวงวอก ใจได้เจอวงวอกคือไม่ไร เมียกูขึ้นเจอจุ้งชุดแล้วลงในตำวุฒอ่าตำชุด ในจุ้งชุดขึ้นจุ้งชุดแล้วลงตำพุดตำชุดเลยแม่น่ะบอกว่าเมียลุงเตงจะได้บ่เจอน้องวงวอก อันเนอ ไปนี่มันมารบไหมกับกูไปตามบ้านวันนี้เมีย เมียไม่รบกันแม่นนะเออจูอย่าเตี้ยงกับเมียไม่เตี้ยงไปนี่ไปไปกินข้าวบ้านคุกมือไปจูอย่ารบกันนะกับเมียไม่รบมาตอนนี้มาจูอย่าเตี้ยงไม่เตี้ยงอย่ารบกันนะไม่รบมา เมียมึงไม่รบไม่รบ อาจารย์อุบัติไปไหนกับมดคนบ้านเราตายโหงกันมาแล้วเพื่อตักปอตักลูกกูไม่อยู่บ้านกันเลยตายโหงแล้วเออ นู่นเต้านกตัวไปช่วยเติบตกแน่นซับก็ไม่ได้ไปดำกันคนบ้านเราไม่อยู่บ้านเลยตายโหงกันมาแล้วเพื่อจากหัวผมตัดหัวผมให้ดำกันค่ะเอออืม คนบ้านเราไม่อยู่บ้านกันเลยไม่อยู่บ้านกันเลย โดยเฉพาะไอ้เปรตเถงค่ะเออค่ะเออ สามเดือนแล้วไม่นอนบ้านเลยไม่นอนบ้านเลยอืมกูเหี่ยวไม่ออกเสียแล้วเด้โกนึงเออ อืมใจเปรตเราไม่อ่อนจิ้มมือ เหียดแม่มลู่จ้ากูตายโห้งไป ไอ้พวกเปรต จังก็แล้วว่างนี่เออพอมันว่างนั่งกับมันไปโดร่ามันไปโดร่า อืมพอรับมาจากโดร่ากับมันไปตีหม้อมันอุบาทค่ะเออ อืมเดี๋ยวแต่เดี๋ยวกูโป๊ดด้านเนี่ยเควได้เตือนนะตายโห้งไปดิอืม ไม่อยู่บ้านเลยต่างปอต่างลูกไปกันจัดนี่ไหวไปช่วยเติบโตเติบได้ในอ่านพอใช้จะคิดก็ไม่ได้ปล่อย ลำการคนบ้านเราไม่อยู่บ้านค่ะเออค่ะเออ ลูกปนันฉันไม่เอาเลยกายเปรตติงอืมไม่เอาเลยหนับพันเอาไม้กับฉันเลยค่ะ อืมได้ข้าวว่าเที่ยงว่าโซดอยู่ อืมฉันอยู่สวยแล้วของฉันตรงนี้ชุบชุบแล้ว อืมแป้นเดียวสาวหน้ามือกี่บอดนั่นค่ะ หน้าพันแกอยู่ล้อเหล่านั้น เอาไหมหน้าพันกับฉัน ไม่จ่ายเอาไรนี่ขาตินซอสสามสิบห้าบาทนี่ค่ะ อืมแม่เออมันปลาตู้หนาวจ้ะค่ะกู รำคาญไก่พวกเปรตเปรตปันนี้ฉันไม่ไก่ต้นใจค่ะเอออืมนี่ฉันนี่ไปรำดูล่าเลยมือฉันแดงตอนนี้ปีพันเลยตาอืม ฉันรำดูล่าได้ยวบดูล่าก้อนนี้ดูล่าก้อนเดี๋ยวนี้ร้อยตาย ไม่รู้ไปไหนกันหมดเลยบ้านเราคนบ้านเราไอ้ปลาให้ต่างโปต่างลูกมันตุ้นกันหมด
ไอ้ไรแม่ฉัน
พอรับมาแล้วไอ้ต่างอ่ะไปไหนอ่ะ
เนี่ยแต่เล่นอยู่ในป่าปามนี่แหละกู
มึงเล่นรับใครอ่ะ
ลูลูก้อยคลักคลักจะหมดเลยอันนี้ เด็กอันมันจบเลยนั่งมันหมักว้าวป้มอยู่เลยกูขำ
เด็กเลย
ฮาลูลูก้อยมาตึงนานาจนเล่นนั่งเป็นน่ะเนอะ อันนี้ละกว่านายนั่งอะลูกโอ้ตัวนายนั่งเห็นอยู่ไม่เหมือนนายนั่งสักนิด
แต่มันด่าอยู่มันได้
มันว่าอยู่มันพระเอกนั่งต้อย
แม่เอ้ยอะไรเอ้ยนั่งเบิ้ลกายอ่ะแม่แต่มันอาจเล่นเอาแก่ตายคืนนี้ พอเด็กโย่ว่าอยู่มันแต่อีกนั่งแม่เอ้ย อันเลย
ถึงเด็กอันปวนกูไม่รู้ลูกก้อยมันรู้นายนั่งหนังตรงนี้เอาไม้มาตุ้งบงกูอยู่ยุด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  เออดีดีลูกเออตุ้งอะตุ้งมึงอย่าแต่แย่งต่างนี้นายนั่งหนุ่งปลาตุ้งกิ่งนายใจหนุ่งนี่
อัน
เออได้คลองก้อยนายนั่งเย้ยกันแล้ว
นี่มึงไปไหนไม่อยู่บ้านเลยนะว่างนี้นะ
โรงเรียนเปิดแล้วแม่เออ
โรงเรียนเปิดเออแต่พองไปไหนถ้ากูเม่นที
พอไม่รู้ไปไหนลูกนุ้ยเลยกูว่าเจ้านุ่มไม่ลบเตี้ย
ถึงวันก่อนตูไปไหนกันนะกูได้ก้าวว่าตู้ไปยืมในอายืมรถเครื่องของผู้ใหญ่ว่ามาวันก่อน แต่ตู้ไปก็ต้องคนปอซูนไป มึงรับมาวันเย็นเน่นปอมึงรับมากลางดึกแล้วปองปอนไหนวันนั้น
พอพอว่าอย่าบอกแม่เจ้าว่าถ้าบอกแม่วันนั้นแกตี
ป้า นี่นายโยมึงงัดมีความลับกับกูแล้วเว้ยแต่ปอมึงไปไหนแต่รับมากลางดึก
พอว่าอย่าบอกเตือนถ้าบอกแม่พอตีกู
อ๋อนี่ตกลงมึงไม่บอกแต่ไม่กับกู
ไม่บอก
ไม่บอกตีไอ้ตายห้องไปไหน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 วะไปไหนไปไหนฮะ ไปไหน
พอพออย่าบอกแม่บอกแม่พอตีอ่ะ
มึงไม่บอกแต่ไม่บอกแต่ไม่บอกแต่
แม่ บอกอย่าบอกแม่บอกแม่พอตีอ่ะ
ไม่บอกไม่บอกบอกไม่บอก
อุ้ย แม่มดีตุดตายมาดุดรอกอะแม่ มาจริง
ไปไหน
บอกอย่าบอก บอกให้เป็นความลับถ้าบอกแม่ปวดตีกู
มึงบอกไม่บอกอุ้ยอย่า บอกไม่บอกอุ้ยอย่าอีกดื้ออุ้ย บอกได้ไหมบอกบอกไปไหนแบบนั้น
บอกตุกแม่ไม่
หาจริง ไอ้เปรตนี่อุบาทกะเออเพิ่มไม่ได้ตรงตุกแม่ไม้เหยียดแม่มจัดเปรตเออดูไปดูแต่ไปเปรตดูเต้าก็ติ้งโนว่างนี้ ไอ้เปรตนี่ตอนเดียวใจรับมาปอบกับกูรับมาปอบกับกู จูอย่าเตี้ยน
ไม่เตี้ยน
จูอย่ารบกัน
ไม่รบ
จูอย่าด่า
ไม่ด่า
จัดเปรตก็เร็วไอ้พวกบาดหลวกพวกเปรตเปรตไปนี่ อ๋อรับมาแล้วไม่ตายโอ่งที่ไอ้พวกเปรตไอ้เสื้อก็ไปไกวควันไอ้จักไอ้พวกอุบาทไอ้พวกบาทหลวกไอ้พวกตายโอ่ง กูเองบาทเลยไอ้พวกเปรต แล้วบัดใจอ่ะบาทนึงกูกุดลอยตุ่มมาเลยไอ้พวกเปรตแล้วบัดใจอ่ะตายโหงไอ้เสื้อก็ไปไกวควันไอ้บาทหลวงไอ้พวกเปรตพวกเปรตพวกตายโหงไอ้จักไอ้เกลือก็ไปไกวควัน โลเองบาทเลยไอ้พวกเปรตไอ้ตายโหงไอ้อุบาทไอ้พวกอุบาทไอ้พวกเปรตไอ้พวกบาทหลวงไอ้พวกอุบาท
เนี่ยกูไม่อยากมาเพราะเรื่องนี้ แต่มาตึงรบกันนี้ตาย
จากอุบาทไอ้พวกเปรตแล้วบัดใจไอ้ตายโหง
น้องก็ แหละมาเหลือก็แหละเราแต่แรกกับเจ้า
แต่ใจเออกูแลกไอ้เจ้าเหลืองก็กูไอ้คนตีนี้คนปักปล้นได้หรอพวกมันเรามันเปรตพวกมันเรามันอุบาท
น้องก็ โอ้แหละมาเรื่องก็แหละเราแต่แรกเจ้าเจ้าคุณได้ยิน
แล้วใจเขาได้โลแล้วว่าพวกมันเรามันเปรตพวกมันเรามันอุบาท
น้องก็ โอ้แหละมาเรื่องก็แหละเราแต่แรกเจ้า
แล้วใจเออไอ้พวกอุบาทไอ้พวกเปรต
น้องก็ น้องกะ เอ็นดูจริงจริงเราป้าป้า เออ เอ็นไอ้ติงนึกถึงหน้าเบาปุ้งเราบ่ดิ หน้าปุ้งก็เหมือนแล้วพอไปในเจ้าปังหนังอยู่เยอะ อันบอกเมียว่าไปติดประกาศวันก่อนอันจบปอ หน้าปุ้งไปจูนตีที่เวทแล้วไม่รับเจ้าปังเราไม่ใจยอมนอนแล้วหนังหน้าเรือนปึ๊ด พอหน้าปุ้งจอดรถปึ้ง
ไอ้ไปไหนเออแล้วไปเดี๋ยวไปติดประกาศไปถึงไหนป่านนี้แต่แล้วไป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 เนี้ยเออไปติดประกาศถึงไหนป่านนี้
น้องกะ นายดูจริงกรรมการหือนี่
จับติดแล้วมาใจไอ้เปลี่ยตายโหงไอ้เสื้อก้อยควายควัน
น้องกะอ๋ออย่ามาฮื้อข้องหมด กูเองกูไม่ต้องฮื้อไอ้กู
จังก็แล้วนะว่านี่อย่างแม่ไม้แม่ได้ก็ได้เปลี่ยนนะ
แม่มาไหน แม่มาไหน เด็กแม่ผมเมียจับติดเรื่องแม่ไม้ลิ้นปันมันเต็บรายเดี๋ยวนายเปรตเอง
จับติดแล้วมาใจไอ้ตายโหงอ่ะ อย่างแม่ไม้แม่ได้ก็นะว่านี้
เคยแรง
วันก่อนเป็นตุกแม่ไม้ไปกับรถเครื่อง
เคยบอก
ไอ้ต่างบอก
อย่าปวดอย่าบอกแม่ และพอตีน้องอ่ะ
อ๋ออย่าตีลูกไอ้พวกเปรตอย่าตีลูก
อย่าจำเด็กเอ้ย คนเต้าเต้าเล่นกันดี เด็กมันไม่รู้เรื่องรักกันไม่ตื่น
มึงบอกมาเลยไอ้ต่างบอกให้ละเอียด ว่าบอกมึงตุกแม่ไม้ไปตำปั่นตื้อบอกให้ละเอียด
มึงอย่าเล่น อย่าเล่น กูให้หกสิบมึงอย่าเล่น อย่าเล่นกูให้หกสิบ
กูให้แปดสิบ บอกมาเลยต่างว่าพอมึงตุกแปะไม้ไปตำปั่นปื้อบอกอะไรละเอียดกูให้แปดสิบ
อย่าบังคับเด็กเด็กไม่รู้เรื่องเอ้ย
บอกมาเลย
พอตุกแม่ไม้
ตำปั่นปื้อ
ตำเหมือนแต่ลุงนุ้ยตำไม้แม่แต่ลุงจัก
ตายโหงตายโหงแล้ว
โอ้ยนุ้ยยุดเจ็ดแมนยุด อะไรกูเล่นก็จริงเว้นลุงเป็นลุงนุ้ยเดาแข็งว่าพอแล้วว่ะ
ตัดสินใจเราจะไป ปีหน้าเพื่อเสียงดวง ตัดสินใจเราจะไปเพื่อเสี่ยงดวง จะไม่หวังในชีวิต ตอนนี้จิตมุ่งมา ไม่ยอมบอกความจริงว่าเราเป็นควาชายและตั้งนิยาย พระภูมิ เพราะน้องพี่ยังนั่งรอ แต่ตั้งนิยายพระภูมิ เพราะน้องพี่ยังนั่งรอ